สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวคอร์สของอาจารย์โน้ตนะคะ Revealbot นะคะ ก็คือคอร์สที่ใช้ AI ในการเฝ้า ad นะคะ ปกติขวัญเป็นคนที่ต้องเฝ้า ad อยู่ตลอดเวลานะคะ วันนี้กำลังจะเดินทางไปที่ประเทศลาวค่ะ นะคะ ไม่ต้องพกคอมเลยนะคะ ปกติต้องเป็นคนพกคอมอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็ต้องเช็ค ad อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าตอนนี้คือ ad มันมีปัญหาเยอะมากเลยอะค่ะ ตั้งแต่ที่อาจารย์อาโนตเซตระบบให้แล้วก็ไปเรียนระบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรากฏว่าตอนนี้ค่ะ คือสามารถไปได้โดยที่ไม่ต้องเฝ้า ad เลย ตัวไหนที่ปังๆนะคะเขาก็จะเพิ่มงบให้อัตโนมัติ ตัวไหนที่มันพังเขาก็จะปิดให้อัตโนมัติ ปิดเปิดให้แบบอัตโนมัติเลยนะคะ ที่สำคัญคือเฝ้าได้ดีกว่าคนด้วยนะคะทำได้มากกว่าด้วย และที่สำคัญคือ robot นะคะ ไม่มีวันขี้เกียจด้วย ตรงเวลาด้วย ไม่มีความรู้สึกด้วยนะคะ วัดจากผลที่ได้จริงๆเลยนะคะ อันนี้คือแนะนำเลยนะคะ จะสามารถทุ่นเวลาแล้วเราจะมีเวลาไปทำอย่างอื่นได้เยอะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากสเกลยอดนะคะ สามารถทำได้แบบง่ายๆเลย เพราะว่าจะยิงตอนนี้คือขวัญยิง ad คนเดียวนะคะ แต่สามารถสเกลได้เลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคอร์สดีๆตรงนี้เลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ ขอบคุณอาจารย์โน้ตด้วยนะคะ